ขนาดนี้ ส่วนของจอห์นขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไง โอ้ว้าวโคอี้มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริง แต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ มาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้วอะ
Oh, man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิ โอ้จริงด้วยฉันต้องเริ่มกินพิซซ่าแล้ว มาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว
No.
กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันเพื่อให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ อืม
Cool!
ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆ แต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้ว ชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย แม่จ๋า เธอจะกินช้าๆนะโคอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกัน เอมมาช่วยฉันด้วย งานนี้เหมาะกับฉันมากเลย ไปกันเถอะโคอี้ วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคอี้นี่คือลู่วิ่ง ลู่วิ่งนี่คือโคอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหม งั้นเป็นเพื่อนกันแล้ว เร็วเข้าเริ่มได้ เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งค่าความเร็วแบบกลาง แล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้ เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องไปหามัน เร็วเข้าเธอเกือบจะได้มันแล้ว ยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โห โคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกัน นี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ โคลอี้ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันคือมัชเมลโล่ โอ้จอน นี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่อย่าเข้าใกล้นะ และอย่าจ้องมัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุง ได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมา เยี่ยมมาก อืม อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว เยี่ยมมากเลย ฉันอยากปิ้งมัชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้ และเอาไปเผา โดยที่เผาเลย ใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆ ดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยสุดๆ จอนตาเธอแล้ว
Amen.
ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมาร์ชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้เออโอ้ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยน่าจะพอแล้ว เอาล่ะได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแก ของอร่อยของฉัน อืม อร่อยเกินบรรยาย จอห์นเธอมันป่าเถื่อน ใช่ ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ดีหรือไม่ดีอะไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเอง โอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลย เจ๋งสุดๆ โอ้ และของเธอล่ะ จอห์นดูสิ เป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย แล้วไงล่ะ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้ แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย จากนั้นก็เปิดเครื่อง เอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อม มันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ย ได้ไง มันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า อืมเครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลย ต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลย ช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว เยี่ยมไปเลย งั้นมาลองกันกันได้ ว้าว มันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้าย เอ้ย ของอร่อยมักหมดเร็วเสมอเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฮ่าฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดี รับนะ อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ จอห์นน่ะมันขี้แพ้นะ ฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอห์นเริ่มนะแล้ว เอาได้เลย แต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมาก ขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้ว โอ้เจ้าให้ตายเถอะ มันหายไปหมดเลย พวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ เยี่ยมมาก ไอเดียจริงๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วย มันไม่เจ๋งเหรอแต่เฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วมันก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย เยี่ยมไปเลย เพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุด พวกเธอช้ามากเลย ฉันหิวสุดๆ ฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยในนี้มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วยมันสะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมา แบบนี้เลย เอาไม่นะ มันใหญ่เกินไป โอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆ ฉันทรงตัวไม่อยู่แล้ว ฉันจะล้ม ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือ เอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดา มีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แน่นอนว่ามี ดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขาที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลย แต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกิน จากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วย เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับรับรับได้แล้ว อืม พวกเธอเห็นไหม เห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลย ได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว อืม มันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆ ฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆ พวกเธอหน้าจะสะอาดไหม เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว ได้ความยินดีเลย แต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะมันใหญ่มาก จริงด้วย ฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อย ขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอ มาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ
Cool!
อะไรกัน ทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดี โดนัทชิ้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดา ของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ฉันมีความสุขสุดๆ แต่โคอี้จะได้เริ่มก่อนนะ ฉันเหรอ ได้เลย ฉันก็ต้องกินได้เร็วขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอห์นเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว
Okay.
จริงปะแจ่มเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจะกินของตัวเองยังไงนะ เร็วเข้า ได้เลยตอนนี้แหละ การไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา โรยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้ยอะไรนะ ออกไปนะ เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้ว ที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจัง เอาล่ะ เราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ งั้นใส่ไอศครีมลงไปในเครื่องปั่นหนึ่งก้อน และจากนั้นก็เพิ่มช็อกโกแลตคิทแคทที่เราชอบ อืม น่าอร่อย ต่อไปก็เป็นอาหารญี่ปุ่น มาเพิ่มซีอิ๊วลงไปดีกว่า แบบเยอะๆเลย ผสมให้เข้ากัน เยี่ยม บีบใส่โคน แล้วก็โรยด้วยคุกกี้เล็กๆ สวยงาม ไอศครีมดูน่ารักและน่ากินมาก วางไว้ที่ขาตั้งก่อน แล้วไปกันต่อเลยสำหรับโคนที่สองเริ่มจากไอศครีมหนึ่งลูก ใส่ลงในเครื่องปั่น และพริกสีแดงสุดร้อนแรง เพิ่มความหวานเล็กน้อย น้ำผึ้ง อย่าลืมปิดฝาก่อนเปิดเครื่องนะ และกดปุ่ม เรียบร้อย โอ้กลิ่นมันช่าง เผ็ดมาก เทลงในเครื่อง
Oh my.
แล้วก็กดใส่โคน ได้เวลาเพิ่มความสยองนิดๆ ด้วยเยลลี่ลูกตา มันเข้ากันได้ดีกับไอศครีมสีเหลืองเลย จากนั้นก็วางโคนน้ำผึ้งสุดเผ็ดจนน่าขนลุกไว้ ลองได้แล้วจ้ะเด็กๆ โอ้ว้าวพวกเธอได้ไอศครีมที่สวยงามมาก เจนลองสิ มันดูน่ากินดีนะ เออเยลลี่ลูกตาของโปรดฉันเลย เออฉันสำลักอะฮะโทษทีนะแมรี่ เธอเก่งมาก ตอนนี้มาลองไอศครีมกันดีกว่า แม่จ๋าเผ็ดจังเลยอะฉันทำไม่ได้ มันรุนแรงมาก อ๋อ เหมือนว่าฉันกำลังจะบินแล้ว
No!
อ๋อ ตอนนี้ฉันเห็นบ้านจากมุมสูงด้วย เฮ้ย ฉันกลับมาแล้ว แมรี่ลองได้แล้ว
Oh no!
ฉันอยากลองโคนของฉันเหมือนกัน มันดูแปลกๆอะแต่ก็ลองดู อืม มันแปลกมาก แต่ก็กินได้นะ
Oh, wow!
เอาล่ะ ได้เวลาทำไอศครีมรสใหม่แล้ว ก่อนอื่นเพิ่มรสวานิลลา แล้วก็นักเก็ตด้วย อืม สิ่งที่ยังขาดไปก็คือโอริโอ หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะ ฉันรักโอริโอที่สุดเลย เอาล่ะ ผสมให้เข้ากัน โอ้ เสียงดังจังเลย
Okay.
เทลงเครื่อง กดใส่โคน แล้วก็โรยด้วยเฟรนช์ฟรายรสเค็ม
Nice.
เรียบร้อย วางไว้ที่ขาตั้งแล้วไปกันต่อ ครั้งนี้ฉันอยากใส่ไอศครีมรสช็อกโกแลต แค่ลูกเดียวก็พอ และตามด้วย ซูชิแสนอร่อย อืม เยอะๆเลย และสุดท้ายก็คือสตรอเบอรี่ อร่อย ตอนนี้ก็มาผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อืม ดูดีมาก
Yes.
เหลือแค่เทลงเครื่อง ลงไปเลย กดใส่โคนและโรยด้วยช็อกโกแลตชิพ โอ้ ดูสิ สาวๆไอศครีมดูไม่ธรรมดาเลย หวังว่ามันจะอร่อยนะ เจนน่าจะชอบ
Oh, yes?
อืม อร่อย มันคือช็อกโกแลตนั่นเอง มันเป็นรสชาติที่ฉันไม่เข้าใจแต่ก็ อร่อยมากเลย แมรี่เอามือออกไปนะ ก็ได้ ของฉันต้องอร่อยกว่าร้อยเท่า อ๋อ มันคืออะไรอะเฟรนช์ฟรายเหรอ อืม อร่อย ไอศครีมก็รสชาติแปลกมากแต่ก็กินได้นะ แล้วอะไรต่อล่ะ
<laughs>
ลาลาลา ฉันอารมณ์ดีมาก เพราะงั้นฉันใช้ไอศครีมรสวานิลลา และก็ผักดอง ฉันหมักมันเองเลยนะ โอ้เปิดสิ ฉันหวังว่าเท่านี้น่าจะพอ ฉันยังไม่ได้ลองมาก่อนเลย อืม ก็ไม่แย่ แต่เค็มเกินไป ช่างเถอะมันใช้ได้ ผสมให้เข้ากัน เทลงในเครื่อง
Oh.
บีบใส่โคน และโรยด้วยกระเทียมเหม็นๆ โอ้ไอศครีมโคนนี้ทำให้แวมไพร์กลัวแน่นอน โอ้ เสร็จแล้ว วางไว้ที่ขาตั้งแล้วไปต่อ โคนต่อไปไอศครีมวานิลลาหนึ่งลูก เข้าเป้าโป๊ะเชะ ฉันเข้าทีมบาสตอนเรียนไม่เสียเปล่าจริงๆ และฉันอยากเพิ่มโดนัทหวานๆด้วย สวยจังเลย ใส่ลงไปหนึ่งอันและผสมให้เข้ากัน อืม เทลงในเครื่อง
Yes!
กดใส่โคน และโรยด้วย sprinkle ลองได้แล้วเด็กๆที่น่ารักของฉัน
Could you
ขอฉันก่อนได้ไหมได้ไหม
Okay.
เย้ ฉันคนแรก งั้นมาลองกันเลย มันดูดีมาก และรสชาติ อืม อร่อยมากๆ โอ้อะไร ปาดฉันและ sprinkle งั้นเหรอ ฮะ นี่ก็อร่อยมากเหมือนกัน ฉันดูหน้าที่มีความสุขของแมรี่ต่อไปไม่ไหวแล้ว อะไรอะเออ นั่นกระเทียมเหรอ มันแย่มาก จะกินได้ยังไงอะฉันทำไม่ได้มันน่าขยงแมรี่เธอโชคดีมากเลยได้คนนั้น แมรี่อยากทดสอบลมหายใจของฉันไหม เออ มันแย่มาก ลองดมดูสิ เธอคิดว่าไง กระเทียมเยอะมากไปงั้นเหรอ ฉันมีอาวุธคือช้อนตักไอศครีม แล้วต้องการไอศครีมแล้วก็ ชีสเหม็น
Ew, gross!
ผสมให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นยังไงนะ เออกลิ่นเหมือนถังขยะเลย โอ้ย เทลงในเครื่อง บีบใส่โคน และโรยด้วยหนอนแสนอร่อย โอ้ ดูเหมือนมันจะชอบไอศครีมมากเลย งั้นไปต่อ ได้เวลาของไอศครีมสกิทเทิลส์พร้อมแล้ว อะไรต่อนะอ๋อใช่แล้วน้ำหวานสุดเปรี้ยว มาลองกันก่อน โอ้ยเปรี้ยวมาก ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีกับความหวานของไอศครีมนะ ผสมให้เข้ากัน บีบใส่โคนและโรยด้วยสกิทเทิล ไม่มีคำว่ามากเกินไปอยู่แล้ว วางเข้าที่เสร็จแล้วล่ะ สาวๆพวกเธอไม่เคยลองไอศครีมแบบนี้มาก่อนแน่นอนแมรี่รีบลองเร็วเข้าอยากรู้จังว่าเธอทำยังไง อืมหวานจังแล้วก็อร่อยมากๆดูลิ้นของฉันสิจะกินให้ไม่เหลือเลย งั้นตอนนี้ก็ฉัน เออนี่มาอะไรกันเนี่ยมันตกลงพื้นแล้วงั้นเหรอ ทำไมถึงมีหนอนด้วยฉันทำไม่ได้โอ้พระเจ้าน่าขยะแขยงจริงๆฉันรู้สึกได้ว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ในปากฉันพอกันที เออกินต่อไม่ไหวแล้ว ก็ได้ฉันจะกินให้หมด
Oh my.
โอ้พระเจ้ารู้สึกแย่ มันอยู่ในท้องของฉันแล้วไม่นะ
Oh my god.
ฉันชอบร้องเพลงและก็เต้นด้วยแต่ตอนนี้ต้องทำไอศครีมให้สาวๆแล้วใส่ไอศครีมลงไปหนึ่งก้อนในเครื่องแล้วก็มัสตาร์ดด้วยไม่เลวใส่ลงไปเยอะๆเลย และผสมให้เข้ากัน เปิดเครื่อง เสร็จแล้ว อืมรุนแรงมาก เทลงเครื่อง เดี๋ยวก่อนนะแล้วจะโรยด้วยอะไรล่ะมันหายไปหมดแล้วอะทำไงดีใช่แล้วเราสามารถใช้อาหารสุนัขของเราได้ลีโอคงไม่ว่านะ
Yes!
บีบใส่โคน และโรยด้วยอาหารสุนัข ห้องห้องฮ่าฮ่า เป็นโคนที่สุดยอดมาก วางไว้ที่ขาตั้ง และไปโคนต่อไป ฉันอยากใช้ไอศครีมรสช็อกโกแลต อืมอร่อยจังเลย แล้วใส่ลงไปเยอะๆดูเหมือนว่าช็อกโกแลตยังเข้มข้นไม่พอนะงั้นเพิ่มน้ำเชื่อมช็อกโกแลตเล็กน้อยก็ไม่เสียหายอืมสวยงาม เปิดเครื่อง เรียบร้อย อืมฉันยังอยากกินมันเองเลย แต่ว่าเราต้องทำโคนก่อนเทลงเครื่อง บีบใส่โคน และโรยด้วยลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม โอ้ว้าวได้เวลาลอง มาเป่ายิงฉุบกันนะ เยี่ยมฉันชนะ งั้นฉันเลือกคนนี้ อ๋อมันดูแปลกๆอะ นี่มันอาหารสุนัขใช่ไหม เจนเธออยากได้ปะ โอ้ยน่าขยะแขยงอะ
P U.
ฮ่าฮ่า ฮ่าแมรี่เธอเห่าได้หรือเปล่า ฮะน้องหมาเป็นยังไงบ้างห้องห้อง โอ้ดูเหมือนแมรี่กำลังจะแย่แล้วโอ้เจนหัวเราะกันไปแล้วนะ เร็วเข้าลองโคนของเธอได้ ฉันจะลองด้วยความเต็มใจเพราะโคนของฉันต้องอร่อยแน่นอน อ๋อเห็นไหมล่ะอร่อยเกินบรรยายเป็นโคนที่ดีที่สุดของวันนี้เลย แมรี่อย่ามองฉันแบบนั้นนะ และไอศครีมรสต่อไปฉันอยากทำอะไรที่พิเศษพิเศษงั้นใส่ปลาเหม็นๆลงไปและบรอกโคลีด้วยโอ้พระเจ้า ผสมให้เข้ากัน เรียบร้อย บีบใส่โคน และโรยด้วย sprinkle หวานๆ ไปต่อกันเลย และโคนนี้ทำมาจากไอศครีม และสาหร่ายทะเล
Okay.
เป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก ผสมให้เข้ากัน ดูเหมือนจะได้ที่แล้ว เทลงในเครื่อง กดใส่โคน และโรยด้วยช็อกโกแลต อืม มันดูน่ากินมาก ต้องรีบลองก่อนที่มันจะละลาย สาวๆ ไอติมดูน่ากินมาก แต่ใครจะเริ่มก่อน แมรี่เร็วเข้า ฉันหวังมันจะอร่อยนะ โอ้ยมันเหม็นเป็นบ้าเลย เอาหน้าออกดีกว่าแล้วมาลองไอศครีมกัน เอ้ย รสชาติมันไม่ดีไปกว่ากลิ่นเลยอะ เธอหัวเราะอะไรเจน อ๋อใช่แล้วหมากฝรั่ง ตอนนี้มาลองรสชาติแย่ๆกันเถอะ โอ้ดูลูกโป่งของฉันสิ ฮะ แตกแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อ แมรี่เธอตลกมากเลย เจนเธอได้อะไรล่ะ
Okay.
งั้นมาลองกัน น่ากลัวจัง อ๋อ มันดูดีนี่ เป็นช็อกโกแลตที่ฉันชอบเลย อืม อร่อยจังเลย อ๋อ แล้วนี่คืออะไร อะไรอยู่ในโคนของฉัน เอ้ย อะไรเนี่ย ไอศครีมรสสุดท้าย มาเพิ่มไอศครีมแสนอร่อยลงในเครื่องปั่นกันเลย และตามด้วย หัวหอม ฉันต้องการไอศครีมกับหัวหอม และเพิ่มความหวานด้วยนูเทลล่า ใส่ลงไปเลย เปิดเครื่อง ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว เออกลิ่นน่าร้องไห้มาก เทลงในเครื่อง เอ้ย บีบใส่โคน และโรยด้วยเยลลี่หมี เรียบร้อย เป็นโคนที่สมบูรณ์แบบ ไปกันต่อเลย ครั้งนี้ฉันอยากใช้ไอศครีมเชอร์เบต โยนมันลงในเครื่อง และฉันเพิ่มอะไรดีนะ อ๋อ นั่นหรือนั่นดี อ๋อ หรือว่า โอ้ ใช่แล้ว แก เทโค้กลงไป อืม มันต้องอร่อยแน่นอน อืม นอกจากนี้เราสามารถเพิ่มซอสมะเขือเทศได้ด้วย
Okay.
แต่ว่าแค่นิดเดียวก็พอ ตอนนี้เปิดเครื่อง ผสมให้เข้ากัน เรียบร้อย เทลงเครื่อง ใช่ บีบใส่โคน และโรยด้วยมัชเมลโล่ ใส่เนื้อไก่ลงไปด้วยสิ ฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ลองได้แล้วล่ะสาวๆ ไอศครีมดูเจ๋งมาก รีบลองกันเลย ฉันอยากเห็นปฏิกิริยาของพวกเธอแล้ว แมรี่เดี๋ยวก่อนใจเป็นคนแรก โอ้ว้าวสวยจังเลย นี่มันเยลลี่หมี แต่ว่าทำไมเหม็นจังเลยอ่ะ งั้นมาเริ่มกันที่เยลลี่ มันอร่อยเหมือนเดิม แต่ว่าไอศครีมสิ เออ ในนี้มีหัวหอมเยอะมาก ฉันอยากร้องไห้ ฉันเกลียดหัวหอมอ่ะ ใครใส่มันไอศครีมกัน อ๋อ มีบางอย่างออกมาแล้ว ไอศครีมอยากทักทายเธอนะแมรี่ เอ้ย เป็นการทักทายที่น่าขยะแขยงจริงๆ หวังว่าของฉันจะอร่อยกว่านะ มันคืออะไรอะนิ้วของตัวอะไรสักอย่าง โอ้พระเจ้า มันไม่อร่อยเหมือนกันงั้นเหรอ เราต้องลอง โอ้ให้ตาย มันแย่มาก บางทีรสชาติไอศครีมอาจจะดีกว่า เออ แย่ยิ่งกว่าเดิม ขอบใจมากเจนที่ช่วยฉัน รายการที่เจ๋งจังเลย และใส่ตาไม่ได้ด้วย เราต้องหาอะไรกินเป็นอาหารเช้า โอ้ นม และเราก็ต้องการซีเรียลเป็นอาหารเช้าด้วย เยี่ยมมาก ตอนนี้น้องสาวเจนกำลังอินกับรายการมากจนฉันอดไม่ได้ที่จะแกล้งเธอ เทซีเรียลหวานๆลงในชามของฉันให้หมด แต่สำหรับน้องสาวของฉันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้น หนอนที่น่าขยะแขยง ตอนนี้เราเทหนอนลงไปในกล่องซีเรียลที่ว่างเปล่า แล้วก็เอาไปให้เจนลอง หวังว่าเธอจะชอบอาหารเช้าแบบนี้นะ เพียงเท่านี้ก็เอาไปเสิร์ฟได้ เอ้น้องสาว ฉันเตรียมอาหารไว้ให้เธอด้วยนะอาหารเช้านะ แล้วข้าวนี่ถ้วยนมแล้วก็ซีเรียล ไม่ลืมช้อนด้วยนะ กินให้อร่อยอะ โอ้น่ารักจังเลยพี่ชายขอบคุณนะ ฉันกำลังเพลินกับรายการนี้อะฉันดูมาตั้งแต่เช้าแล้วยังหยุดไม่ได้เลย และยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย พี่รู้ว่าฉันชอบซีเรียลกับนม อ๋อดูเหมือนว่าฉันจะหิวมากๆ กลิ่นหอมดีจังเลย เออน่าขยะแขยงอะเบน ฮ่าฮ่าเธอกินหนอนเป็นอาหารเช้า ฉันต้องเรียกเธอว่าคนรักหนอน ฉันนึกถึงไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้ว่าจะแกล้งพี่ยังไงดี มาทำโต๊ะปลอมกัน เราใช้ผ้าปูสีดำมีรูสำหรับหน้าด้วยนะ จากนั้นก็วางป๊อปคอร์นไว้ด้านบน และแต่งหน้าผีน่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้เราก็ไปหลอกได้ โอ้ว้าวป๊อปคอร์นเต็มถังเลยอะเจ๋งเลย ทีนี้มากินขนมพร้อมดูวิดีโอเจ๋งๆไปดีกว่า เฮ้อตลกจังเลย ทั้งหมดนี้มันดูน่าสงสัย แต่ป๊อปคอร์นก็ดูน่าอร่อยอยู่ดี โอ้ย ฉันโดนปีศาจกัดนิ้วอะ ฉันเป็นปีศาจป๊อปคอร์น เธอไม่สามารถกินป๊อปคอร์นของฉันได้ อย่ากินฉันนะ ฉันได้ไอเดียเจ๋งๆมาแกล้งน้องสาวได้อีกแล้ว ฉันเพิ่งได้มือปลอมมา และเจกำลังตกแต่งห้องสำหรับฮาโลวีนด้วย มันต้องตลกแน่นอนที่ฉันบังเอิญเจาะมือตัวเอง เฮ้อ เราแค่ต้องใส่มือปลอม แบบนี้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ไปช่วยน้องสาวของฉันได้ เจน เธอทำอะไรอยู่อะให้ฉันช่วยนะ ฉันเอาเครื่องมือมาด้วยอะตอนนี้ฉันเจาะรูที่ผนัง จากนั้นก็ตอกตะปู โอ้ยฉันรู้สึกคันจมูกอะโอ้ไม่นะ มือฉัน ฉันเจาะมือตัวเอง แม่จ๋านี่มันมือของเบน มันคือมือปลอมพี่แกล้งเก่งเกินไปแล้วนะ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันจะแกล้งเขาด้วยสมองเทียม ตอนนี้ฉันต้องการผ้าพันแผลเปื้อนเลือด เพราะงั้นใส่เลือดเทียมลงไปแล้วก็จุ่มผ้าพันแผล แล้วเราก็ซ่อนทุกอย่างไว้ใต้วิก ตอนนี้ก็ไปหลอกได้แล้ว ทำไมเวนส์เดย์ถึงหยิบมีดออกมาแม่จ๋าดูหนังสยองขวัญตอนกลางคืนไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย แล้วจะเกิดอะไรต่อไป โอ้เจนมาดูหนังกับฉันเหรอ มันฝรั่งทอดสุดโปรด อะไร ไม่อยากแบ่งฉันเหรอ งั้นฉันจะดึงผมเธออย่าเด็กตะกะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนสมองของเธอมันเปิดออกมา แม่จ๋าฉันจะไปเรียกแม่ แล้วเข้าวิ่งเลยพี่ชาย และฉันก็ได้ไอเดียใหม่ที่จะแกล้งเบนพี่ชายของฉัน ตอนนี้ฉันจะแกะสลักหน้าตาน่ากลัวจากฟักทอง มันต้องทำให้เขากลัวแน่นอน นี่จะเป็นตา จากนั้นก็ปาก เยี่ยมมาก ใส่เทียนเข้าไปข้างในก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ สัตว์ประหลาดฟักทองของเราต้องไปอยู่ใต้เตียงของเบน ยิ่งอยู่ในความมืดใบหน้านี่ยิ่งดูน่ากลัวขึ้น แต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ เราต้องทิ้งรอยเท้าเปื้อนเลือดไว้ด้วย เหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงของเขา และตอนนี้เราต้องหนีแล้ว ก่อนที่เบนจะมา เพลงโปรดของฉันกำลังเล่นพอดีเลย ใช่แล้ว นี่คือท่อนที่ฉันชอบมากที่สุดยูเฮ้ย นี่รอยอะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงเดินไปใต้เตียงของฉันน่ะ ฉันกลัว ใครอยู่ใต้เตียงกัน แม่จ๋าพระเจ้าเป็น